สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Yuri's Revenge กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะและในวันนี้เราอยู่กับคุณ 555 เทพคอมนะครับ เป็นรัสเซียสีฟ้านะฮะ คนนี้เป็นคนไทยของเรานะฮะก็ TH Thailand นี่ก็คนไทยแน่นอนฮะดูจากชื่อ เป็น ใครสักคนที่ ปลอมตัวมาได้ข่าวว่าเป็น pro player ประเทศไทยนะ ก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า แต่ว่าวันนี้เขาเล่นเป็นอเมริกาสีส้มนะครับเล่นอยู่ใน map ที่ เราก็คุ้นหูคุ้นตากันดีนะครับ map Tour of Egypt นะครับผม ซึ่งจริงๆเป็น map ที่เป็น map เป็นแผนที่เล่น 3-3 นะฮะแต่ว่า อันนี้เจ้าของห้องเขามาจัดเป็น 1-1 นะฮะ <coughs> โอเค ตอนแรกก็ไม่มีอะไรนะครับ สร้างหมามา scout แล้วสีส้มก็โอ้สีส้ม คุณ TH Thailand เนี่ย ปั๊ม GI ออกมาเยอะมากนะฮะ Mass GI นะครับผมโอ้เอาออกมาเรื่อยๆเลยโดนหมาคาบตายไป1ตายไป2เรียบร้อยหมาโดนเก็บแล้วนะฮะ แล้วยังไงครับ เขาจะใช้กองทัพ GI กู้ชาติหรือเปล่าฮะต้องมาดูนะฮะ ตอนนี้เงินก็ร่อยหรอนะครับผม โรงรถต้องมานะครับ ถ้าหากว่าจะเล่น Mass อย่างนี้ ถ้าจะเอาแบบชัวร์ๆเนี่ยโรงรถก็ควรจะมานะฮะจะได้ปั๊มรถเก็บแร่แต่เขาไม่ได้สร้างรถเก็บแร่นะเขาสร้างรถถังกริซลี่นะ แล้วไรโน่ก็มาแล้วนะฮะคันที่1คันที่2นะครับ โรงแร่เพิ่มเติมนะฮะผมว่าอย่างนี้เนี่ยถ้าหากว่าเล่น Flak นี่ยัง น่าจะทำ damage ได้เยอะกว่านะครับแต่ว่าเล่นไรโน่นั่นแหละดีแล้วนะฮะอย่างน้อยมันก็ ถึกกว่านะวิ่งเหยียบได้ด้วยโอ้โหได้3บัง1คันรถเก็บแร่พังไป1คันอ้าวโอ้โหนี่คือเป็นการเล่นนอกแผนปกติของฝั่ง พันธมิตรนะฮะ sentry gun ขึ้นมาพังนะครับ เข้าไปประชิดตั้งป้อมยิงโรงรถเรียบร้อยฮะขายทิ้งโอ้ผมว่าจบแล้วฮะลักษณะนี้ sentry gun โผล่มาขึ้นทุยโผล่ขึ้นมาอีกนะฮะยิงบึ้มไปนะครับ มีกริซลี่คอย support ด้วยนะฮะ โอ้แล้ว GI ตั้งป้อมยิงเนี่ย damage มันเยอะนะฮะ แค่ 3-4 ตัวนี้ก็ทำลาย sentry gun ได้แล้วนะครับโรงทหารไปแล้วนะฮะ แล้วสีฟ้าตอนนี้เงินหมด ยอมแพ้ไปแล้วนะฮะชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณ TH Thailand นะครับผมฝั่งสีส้มนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ